ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมศาสตราจารย์ดรเอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหม ก็กราบสวัสดี คุณแม่คุณพี่คุณพี่นะฮะ เอ้ยอันนี้พี่เคยมาแล้วสองท่าน วันนี้พาคุณแม่มา แม่อายุเท่าไหร่นะ
เก้าสิบกว่า
เก้าสิบเออแข็งแรงนะนะ เอาละผมไม่ใช่หมอนะก็จะทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรนะ เหมือนเดิม ก็ขออนุญาต ลงคลิปในโซเชียลไปวิทยาทานเนาะ อ่ะคุณแม่ลองเดินดูดิ เป็นไรอ่ะ
ขาไม่ค่อยมีแรงแล้วก็ เอ่อเวลาหลังเที่ยงคืนนี่จะปวดเมื่อยครึ่งเนี่ยค่ะ
ไปหาหาคุณหมอยังไง
อ่า
ไม่ค่อย เขาให้กายภาพบำบัด
อ๋อกายภาพ
ให้มากาย
เออโอเค
อืม
ขออนุญาต
มีไปฝังเข็มบ้าง
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตแตะหน่อยนะ สื่อดูก่อนว่าเป็นไรนะ เออ กระดูกหลังเคลื่อนสองจุดนะ ตาก็ไม่ดี เข่าก็ไม่ดี เออทำไงให้หายเนี่ย
ให้ ช่วย
นอนคว่ำเลย
อุ้ยไม่ได้
ไม่ได้อีก เออ ตายแล้ว เออ เอานี่นึกออกแล้ว เอาหลวงพ่อสุนนี่แหละ วางหัวเลย เสกเลย เสกทั้งตัวเลย วางไว้ วางไว้ หลวงพ่อสุนหลวงพ่อปานนี่แหละ ช่วย เดี๋ยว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  ลุกขึ้นก่อนดิลุกขึ้น
มันไม่มีที่เท้ามันไป
เอาเข้าใจเข้าใจอ่ะ อ่าลุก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  อ่ะลองเดินดูดิ ปกติต้องใช้ไม้เท้า
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะลองเดินดินิดเดินนิดหน่อยพอละ ปวดไหม
มันก็ไม่เชิงปวดค่ะมันก็เป็นบางที
แต่ว่ามันเดินเบิร์นลำบาก
เดินไม่ได้
โอเคอ่ะ อ่ะเดินอีก
พอยัง
เมื่อยไหม
มันก็มวยถึงตรงข้างหลัง
เมื่อยถึงข้างหลังโอเค นั่งสบายสบายนั่งตรงไหนก็ได้นั่งตรงผมก็ได้
เกาะเกาะเกาะหน่อย
ได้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  อันนี้ก่อนทำก่อนทำก่อนทำพิธี เดี๋ยวหลังทำพิธีอ่ะเดี๋ยวเสกก่อนเสกก่อน เสกก่อน ยกเครื่องใหม่ก่อน
อืม
<laughs> ยกเครื่องใหม่เลย เป่าหลังอะไรเนี่ยหลังดีแล้ว เดี๋ยวเข่าอีก
น้องเหมียวเอาไอ้นี่มาให้ไอ้น้ำแฟนมาฝาก น้องเหมียวมาที่ออฟฟิศ อืม
นี่ไปชำระหนี้สงฆ์สักพันหนึ่งดิวันไหนก็ได้
เอามาฝากสักแปดโลหนึ่ง
นะ ชำระให้แม่หน่อย รีบๆทำหน่อยนะ
เอามาได้
เนี่ยให้แม่ ตัวแม่ให้เจ้ากรรมนายเวรแม่นะ
เดี๋ยวมาฝาก
จะไปทำวันไหนอ่ะ เออ วันไหนก็ได้ใส่ตู้ไปเลยชำระหนี้สงฆ์ที่เจ้ากรรมนายเวรแม่ทั้งหมดอ่ะ แล้วก็พรหมเทวดาประจำตัวแม่ให้แม่สาธุนะ ฝากก็ได้นี่ แม่อยู่บ้านก็ได้ แต่ถ้าแม่อยากจะไปก็เรื่องของแม่ มีอะไรกันนะ มา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไร ลุกเองเลย เสกให้หมดแล้วนี่เป็นไง ดีดตัวเลยมาเลยมาเลยเดินมาหาผมเลย มาเลยเด้เสกให้หมดแล้วไม่ต้องกลัว นี่
ขึ้นได้อย่างนี้ได้แต่ถ้าเดินนั่นไม่ได้
ไม่เป็นไรเดินให้ดูหน่อย เดินมา อ่ามันเลยมานี่ออกมานี่เลยออกมานี่เลย มาเลยมาเลย อ่าเดี๋ยวคุณแม่เดินเรื่อยๆดีไหม อ่า
อันนี้เสา
อ่าคุณแม่เดินเรื่อยๆเออ
แล้วต้องสอง
ลืมไม่เท้าไปแล้วลืมไปแล้ว ลืมไปแล้ว อ้อไปไหน
เข้าห้องน้ำ
อ๋อครับอ่ะแม่เดินไปเรื่อยๆแม่เดินไปเรื่อยๆ
เดินแล้วมันก็ปวดตรงนี้
แม่เป็นไรปวดช่างมัน เดินให้ได้เยอะๆก็พอ เพราะปัญหาคือเดินสองสามก้าวไม่ได้ อันนี้ลืมแล้วลืมลืมตัวแล้วเดินไปแล้วเดินไปร้อยเก้าไปเนี่ยอ่ะแม่กลับมา อ่ะหันหลังมา หันหลังมา อ่ะแม่กลับมาเออ อ่ะเดินมา นี่ นี่คนอายุเก้าสิบนะเออ อ่ะแม่เดินมา เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวค่อยย้ำย้ำตรงที่ปวดให้ไม่เป็นไร แต่อันเนี้ยเสกให้เดินได้และเข้าใจไหมจากเดินสองสามเก้าไม่ได้ ตอนนี้เดินสบาย เอาล่ะ ดีนั่งต่อ เออ อ่ะ
มันจะปวดข้างหลังเนี่ย
ไม่เป็นไร นี่ไม่ได้ใส่เหล็กใส่อะไรใช่ไหม
ไม่มี
โอเค ทีนี้ แม่เอาหัวไปทางนี้ เท้าไปทางนั้น นอนคว่ำเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเท้าวางนิดนึง เสกให้แม่หายปวด
ตอนนี้ตอนลุกขึ้นนะสิฮะ
ไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆอ่านั่นแหละ นั่นแหละเออ นั่นแหละดี ดีทำเองเลยเหมือนเราอยู่บ้านคนเดียวเลยดี เห็นไหมเออ นี่นั่นแหละนอนคว่ำนอนคว่ำเหมือนเราเราอยู่บ้านคนเดียวเลยไม่มีใครอยู่กับเราแล้วเราต้องช่วยตัวเองให้ได้แม่อ่ะแม่นอนคว่ำ นอนคว่ำเลย ดี นะ เออแล้วคว่ำเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ดีเอาเท้าวางหน่อยนะ
อืมอืม
เป็นตรงนี้แหละ ลองไม้เท้าแตะหน่อย เสกเข้าไปเลยไม้เท้าหลวงพ่อเดิม อัดพลังเข้าไป นี่ไม่ได้ฝังเข็มนะ <laughs> อันนี้แค่แตะเบาๆเดี๋ยวนึกแม่นึกสบายเหมือนฝังเข็ม <laughs> ไม่ฝังเข็มนะเออ มีอะไรแล้วเนี่ยเออพี่ไอ้ กระโปรงแม่ไม่หลุดใช่ไหม
ไม่หลุดค่ะหลุดก็ไม่เป็นไร
โอเค แม่ลุกขึ้นเลย
เพราะว่าใส่ขายาวอยู่
โอ้ใส่ขายาวข้างในไม่เป็นไรแม่ลุกขึ้นเลย ที่ผมเสกให้แล้วไม่ต้องห่วง เดินเลยแม่
เดี๋ยวนะ
นู่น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 แม่หันไปนู่น แต่ลูกแก้วหลวงพ่อฤาษีวางไว้หน่อย เอาละดีแล้ว อ่ะเปลี่ยนเครื่องให้แม่ใหม่แล้วยกเครื่องใหม่แล้ว แม่ลุกเองเลย ไม่เป็นไรผมจะช่วยแม่เลยปล่อยเลย
เห็นยาก
ปล่อยเลยเหมือนแม่อยู่บ้านเนี่ย มีคนอยู่กับเราแล้วนี่เป็นยังไงรู้จักแม่บ้าง รู้จักแม่บ้าง นี่นี่แม่มานี่หันมานี่หันมานี่ มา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  แม่หันมา อ่ะไปเดี๋ยวไปเที่ยวช้อปปิ้งกันเดินก่อนเดี๋ยวพาแม่ไปช้อปปิ้งก่อน อ่ะ
เออ
นี่เป็นไง
อืม
เป็นไงสบายแล้วเดี๋ยวให้ลูกพาไปช้อปปิ้งแม่
เอ้ยยิ้ม
เครื่องเพชรซะหน่อย ซื้อเครื่องเพชรให้แม่หน่อยเออพาไปห้างหน่อยเออเป็นไงแม่เดินคล่องไหมสบายไหมแม่
เจ็บเจ็บข้างนี้
เอาเจ็บไม่เป็นไรแต่ข้างตรงอื่นโล่งหมดแล้ว เดี๋ยวย้ำให้ได้อ่ะตรงนี้หน่อย อ่ะเดินเลยแม่เดินต่อ เออเอาละ ดีแล้ว นี่ แม่ก็ต้องหัดเดินบ้างใช่ไหมหนูแม่
ใช่
ออกกำลังกายเราไม่ต้องเดินมากหรอกเดินแบบแค่
ใช่
ในบ้านเดินแดนนิดเดียว
เดินเดินนิดเดียวก็ยังดีให้เดินเดินสักหน่อยอ่ะ
เดินเดินไปห้องน้ำ
เออ
เออแค่นั้นพอแล้วไม่ต้องมากหรอก
ที่ต้องใช้เครื่อง
เพราะแม่เขาเก้าสิบแล้วไงให้แค่ยืดเส้นยืดสายหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เออ อ่ะเป็นไง นี่แม่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วนะเพียงแต่แม่ต้องฝึกเดินไง ฝึกเดิน ฝึกเดินให้ให้กล้ามเนื้อมันยืด ถ้าเราปล่อยไม่เดินเลยไม่ได้ กล้ามเนื้อมันไม่ยืด
กลัวว่าเดินแล้วเจ็บก็เลยไม่เดิน
อืม นี่ก็ โอเคไหมแม่โล่งไหมอ่าตรงนี้นิดเดียวตรงอื่นโล่งหมดแล้วใช่ไหม อ่าตรงนี้นิดเดียว
ปวดปวดข้างหลังเนี่ย
ก็จะเหนื่อยง่าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ เอออันนี้ทำตรงต้นขาใช่ไหม
จะเจ็บแป๊บที่หัวเหน่าใช่ไหมแป๊บ
อืม ไม่มีอะไรแล้วนี่
เจ็บแป๊บที่หัวเหน่า
แล้ว จุดแวบที่ตรงหัวหนาวเนี่ยค่ะ
อ่าไอ้เอาไม้เท้ากดที่ท้องแล้วกันดีไหม อืม มีตับนิดเดียวนะอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยร่างกายปกติหมดอ่ะเหลือแต่ตับไม่ค่อยดี กินขมิ้น กับไผ่ก็ได้อะ ขมิ้นไผ่แตงกวาเนี่ยใช้ได้เลยเนี่ยอย่างอื่นไม่มีอะไรถือว่าแข็งแรงเลยเนี่ยถือเป็นคนแข็งแรงเลย ไม่มีอะไรเลย อ๋อดีหมดแล้ว
ใจใจ
ข้างข้างหลังเนี่ยมัน เจ็บมาก
อืมมันโล่งเลย
อาจารย์ดูดูตรงนี้ให้หน่อย
อืม
ดูตรงนี้ให้หน่อย
เป็นไร
ที่แดงๆนะคะ
แม่ก็เอาขมิ้นชันกับปูนแดงทาดิ
ค่ะ
ขมิ้นครึ่งหนึ่งปูนแดงครึ่งหนึ่งใส่น้ำไปหน่อยแล้วก็โปะแล้วมันจะหายไปเอง
ค่ะ
มันอักเสบเฉยๆ
นี่มันต้อง หลายปีแล้วนะสี่ห้าปีแล้วค่ะ
เป็นไร
มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
มันเจ็บเหรอ
อ่ามันเจ็บ
แล้วมันเจ็บมันคัน
ก็ขมิ้นกับปูนไงแม่ เอาขมิ้นกับปูนพอกมันจะหายไปเอง
ค่ะ
เนี่ยพอได้พระอาจารย์ช่วย
มีอะไรไปหรอ นี่หลวงพ่อเดิมจี้เลย เฮ้ยมันทำไปแล้วดีหมดแล้วเนี่ย
ใช่
แม่ลุกขึ้นเดินอีกรอบนึง
เดี๋ยวนะ ตั้งท่าดีๆก่อน
ดีเลย ดีไหม ถูกสบายบือ อ่าทีนี้ไม่ต้องมาใครมาช่วยเราแล้วเราหนีไปช้อปปิ้งคนเดียวเลย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวไปหาอ้าว ไปหาหลวงแม่ให้พร หลวงแม่เป่าให้หน่อยเนี่ย เออเดินไปหาถึงหลวงแม่เลยนู่นไป เออ เออนี่หลวงแม่เป็นห่วงนะเนี่ยบามาเนี่ยเออเออ ไปหาหลวงแม่เลยนี่สบายแล้วเออ
โอ้โหวันนี้อาม่า
โอ้
ไปรับพรไปรับพร
สวยจังเล
ให้
ไปรับพรเร็ว
ย
ให้แม่จิ
อาม่าสวยจังเลยอาม่าสวยจังเลยแข็ง
จับหน่อย
เออ
แรงแล
จับ
ดีดีดี้ดี
วแข็งแรงแล้ว
จะได้หายจะได้หายเร็วๆโอ้
หายขอให้ ห มาแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนะ
เอาน้ำมันงานวดนวด
นะนะนะขอให้เจ้ากรรมนายเวรก็ได้อโหสิกรรมนะ
หาน้ำมันงา น้ำมันงามีขายทั่วไป
นะคุณจะ
แล้วนวดก็ท่องนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะไป
นะสนีส่งไปให้นะสาธุสาธุ
ให้หายมี
นวด
สุขภาพแข็งแรง
นวดตรงที่ไม่เมื่อยอ่ะ
น
นะโม
เดิน
ะ
พุทธายะนะโมพุทธายะดีแล้ว
ไปเดินมาได้คล่องแคล่ว
นะ
ดีแล้ว
นะให้เจ้ากรรมนายเวรได้ปลอดภัย
เอาน้ำมนต์ไปดิ
สาธุ
เลยนะลูกนะ
เออ เอาไปอาบมันนะ
นะสุขภาพแข็งแรงนะอย่าได้เสีย
นี่ มา การดี อ่ะ ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ อ่ะ พี่เป็นลูกใช่ไหม เห็นอาการดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์ถึงร้อย เก้าสิบ ดีไหมล่ะ ไม่ต้องใช้ไม้เท้า ไม้เท้าไปบริจาควัดเลยได้ไหม เออ
แต่ไม่ไม่ล้มค่ะ
ล้มหรอกพระท่านเสกไว้ให้ พระท่านช่วยประคองทั้งสี่ สี่ สี่องค์อ่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เดินได้พอแล้ว
เดินไกลนะเนี่ย
ดีกว่าเดินไม่ได้เลย
เดินไกลนะเนี่ย
เพราะว่าก่อนทำเดินไม่ได้เลย เดินได้แค่สองสามก้าวก็ไม่ไหว นี่หน้าเขาใสตัวก็ตรงเลยเนี่ย เอาน้ำมนต์ไปอาบ
เนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ย สุดสุด
เมื่อยใช่ไหมล่ะ ก้มดิ ก้ม ก้มมาชิดเลย เออ ดี นี่เสกไว้ให้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัว นี่ท่านยืดหลังให้ อ่ะ ก้มอีก อ่ะ หายแล้วไม่มีอะไรแล้ว โล่งไหมอ่ะแม่ ไม่ไม่ต้องเดินแล้ว ตอนเนี้ย นั่งหายใจดูดิว่ามันโล่งไหม หายใจโล่งขึ้นไหม
ก็ดีค่ะ
ดีขึ้นก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ท่องพุทโธพุทโธไปด้วยดิ ท่องมั้งเปล่า
ท่องสัมมาละหัง
สัมมาอรหังก็ได้หลวงพ่อสดน่ะ
พุทโธแล้วแต่แล้วแต่อันไหนมันขึ้นมาก็อันนั้น
ได้หมด นึกถึงพระพุทธรูปด้วย นึกถึงยังไง
นึกถึงอะไรล่ะ
พระพุทธรูปอ่ะ
พุทโธมั่งสัมมาละหังมั่ง
จะนึกถึงพระพุทธรูปด้วย ดีไหม
อ่า
เออ
แล้วก็สวดมนต์ตอนเช้า
ดีแล้ว ดีแล้ว เป็นคนใจบุญ ดูลักษณะก็รู้แล้ว
อืม
ไม่ค่อยมีเจ้ากรรมอะ ดูโล่งโล่งอ่ะ ดีแล้วแม่ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อุทิศส่วนกุศลให้ทุกวัน
เออ นี่เขาจิตเขาเป็นพระอยู่แล้ว บายแล้ว อ่ะ มาทำต่อเลย ทำต่อเลยแม่จะนอก หรือไง มา ของพี่หรือของป๋าเอาไปอะไรอะป๋า
มาด้วย
ฟัง
เอาแค่เคาะเคาะก็พอมั้ง ป๋าชื่อ
ค่ะ
ป๋าชื่อ แม่ชื่ออะไรอ่ะ
แม่ชื่อ
ชื่อเล่น
จิตพินันค่ะ
ไม่มีชื่อเล่น
ชื่อเล่นไม่มี
แม่อาจารย์อ้อจดเลย จอจานสระอีต่อเต่า
ใช่
ใช่ค่ะ
จิตพินัน
จิตพินัน
พอพานสระอีเลย
พอพอสำเภา
พอพอ
พอสำเภาสระ
สระอี
สำเภา
อี
พอสำเภา
จิตพินัน
แล้วก็นันทะ
นันทกรัน
จอจานสระอีต่อเต่า พอพอสำเภาสระอี
พอสำเภา
นอหนู
นอนหนูไม่หันอากาศ
นอน
นอหนู
แล้วหนูหนูสองตัว
นอนหนูอีกทีหนึ่ง
ทอทหาร
แล้วก็ทอทหารกรัน
ทหารการัน
กรัน
ทอทหารกลัน
อืมพี่ไม่เห็น
จะให้เรียกท่านว่าอาจารย์หรือเรียกอะไรดี
คนบ้าไง
ไม่ อาจารย์พูดอย่างนี้ได้ยังไง
อ้าวชื่อมันสำคัญขนาด
อืม
ชื่อมันไม่ได้สำคัญ
สำคัญนะเขาจะบอกว่าเอาไปหาอาจารย์อะไรใช่ไหม
มันหัวโขนไง เราไม่ต้องไปยึดติดกับหัวโขน ใช่ไหม ทำให้หายเจ็บหายปวดก็พอแล้ว
สาธุ
อ่ะทำให้ป๋าตอบป๋าชื่ออะไรนะ
ชื่ออัครนันท์
แล้วป๋าชื่อเล่นวันนั้นอ่ะ
ชื่อเล่นชื่อนัน
ป๋านัน
ครับ
เนี่ยจริงๆอ่ะผมดูชื่อนะแล้วผมก็สื่อกับองค์ปฐมนะ ชื่อเนี้ยเขาเป็นชื่ออะไรนะเมื่อกี้นะ
จิตพินันท์ค่ะ
เขาเป็นคนใจกว้างนะชอบช่วยเหลือคนนะแต่แต่จริงๆอ่ะถ้าตามดวงอ่ะจริงๆมันต้องเกี่ยวข้องกับพวก รักสัตว์รักอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเกี่ยวข้องจากตรงนี้ด้วยนะ เราชอบพวกพวกสัตว์พวกอะไรบ้างไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเลยนะ
ไม่เคยชอบเลย
แต่ชอบช่วยคนไหม
อืม
มันเหมือนใจกว้างชอบช่วยคนน่ะแต่จริงๆมันต้องเกี่ยวกับสัตว์ด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องไปทำบุญกับสัตว์มั่ง
ไม่เคย
มันจึงถึงจะแมทไง
ไม่เคยชอบเลย
นะ มันต้องมีอะไรท่านบอกว่าเกี่ยวกับสัตว์อ่ะ เหมือนองค์ปฐมท่านสื่อเกี่ยวกับสัตว์ด้วย เพราะฉะนั้นเราขาดจุดนี้ไป
อืม อืม ไป
เพราะตามชื่อนำชื่อเนี้ยมันต้องใจกว้างโอบอ้อมอารีช่วยช่วยคนแล้วก็เกี่ยวกับสัตว์ด้วยแต่เราขาดเรื่องสัตว์ไป
แต่เลี้ยงปลาก็เลี้ยงปล่อย
อ้าว
สมัยก่อนสมัยก่อนสมัยก่อน
ปลาก็ปล่อย
ก็เขาก็ต้องก็ถูกแล้วนี่
ปล่อยปลาปล่อยปลาไม่เลี้ยงปลาปล่อยปลาพูดผิด แล้วก็เขาบอกบุญปล่อยงัวปล่อยควายปล่อย
ปล่อยโค
อ้าวก็ถูกแล้วไง
โคก็ปล่อย
ออก
ก็ทำ
ก็ตรงแล้วนะ
ค่ะ
อืม
มันต้องเกี่ยวกับสัตว์ด้วยไง
อ่าเขามาบอกบุญก็ทำไม่เคยขัด
ทำเกี่ยวกับสัตว์
อ่า
ค่ะ
แต่ที่ไม่เลี้ยงเพราะมันขี้เกียจเพราะมันไม่อยากมีภาระ
ใช่
กลัวมันอึมันอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้นอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ชอบเลี้ยง
เออเข้าใจเข้าใจมันทำบุญอย่างนี้ให้มากๆ
อ๋อ
ใช่
เออ อายุเยอะแล้วก็ต้องปล่อยปลาเยอะๆกี่ตัวก็ได้ปล่อยปลามันต่ออายุไง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ดีไหมล่ะ
ดี
ปล่อยปลาก็ มีเขามาบอกบุญก็ปล่อยทุกรอบ
เออได้เลยได้เลยอ่ะทำให้ป๋าต่อแข็งแรงนะมีอะไรไหมเนี่ย
พอดี
ป๋าอะไรนะป๋านันน่ะ
สาธุ อ่า
ชื่อไงดีป๋านอนหนูไม่หันอากาศนอนหนู
ค่ะ
ใช่ครับ
แค่นั้นพอละ
ครับ
ค่ะ
ป๋านันอ่ะง่ายป๋านันเป็นอะไรอีกอ่ะ
พอดีเมื่อวันอาทิตย์ตอนเช้า
อืมใช่ใช่
ตื่นมาผมขาดเสลดแรงๆอะ
เออ
ก็มีเลือดออก
เป็นริมๆเลยค่ะ
เลือดออกมันก็ไม่ริ่มก่อนนะ
ขาดเสลดแล้วเลือดมันออกเป็น
ค่ะ
ครับครับยังไม่เป็นริ่มตอนแรกก็คือ
ริ่ม เป็นอะไรเนี่ย
ก็คือเป็นเลือดธรรมดา
อ่ะป๋า
เลือด
ตี
มาดูเลย
แดงสด
หัวเลยตีหัวเลย
แต่ผมอมไว้นานอ่ะ
ตีไม่ได้ต้องตรวจดูก่อนว่าเป็นอะไร เลือดออกแล้วมันเป็นจุดไหนอีกป๋า
ที่ที่คอแค่นี้ที่
แค่นั้น
ค่ะ
เดียว
จุดเดียว
ที่เดียวที่เดียว
ที่เดียว
เป็นอะไร
ทีนี้
อ่ะ
ไปเอ็กซเรย์
เออเอ็กซเรย์ว่าไง
หมอไม่เป็นไร
เอ็กซเรย์ปอดเอ็กซเรย์ปอดออกมา
เอ็กซเรย์ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ทีนี้ให้เก็บเสมหะไปแต่ยังไม่ได้ไปฟังผลค่ะ
เป็นอะไรเดี๋ยวดูก่อน องค์ปฐมบอกไอเนี่ยตับกับหัวใจมันไม่ดีนะ
ค่ะ
สองจุดเลย
ค่ะ
ก็บอกสูตรไปแล้วไง
ค่ะ
กินดิขิงขมิ้นไพลน่ะ
เขากินเขากิน
มะกรูด กินบ่อยๆก็หายเองกินสิสักสิบวันก็หายเอง
ขมิ้นขมิ้น ขมิ้นขมิ้น
ไพลด้วย
ต้องไปซื้อเพิ่ม
เออ เนี่ยสิบวันก็หายเดี๋ยวเสกให้เลยดีกว่า
ขมิ้นกินมาเดือนหนึ่งแล้วอะค่ะ
เสกเสกตรง ตับกับหัวใจให้
ขมิ้นกับพริกไทย
เดี๋ยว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  เอานี่เลยดีกว่า เออหลวงพ่อสุนเลย หลวงพ่อสุนเลยหลวงพ่อปานเลย ตับไม่ดีหัวใจก็ไม่ดี หัวใจเขาเต้นช้าบ้างเร็วบ้างสลับกัน
ค่ะบางทีเจ็บแป๊บๆใช่
ใช่ไหมเจ็บที่หัวใจใช่ไหม
นะแต่ไป ก็เรียกว่าอะไรนะ ก็คลื่นหัวใจไม่เป็นไร
อืม
ตรวจคลื่นหัวใจ
แต่มันเจ็บอ่ะมันมีอาการแล้วไง
อืมค่ะ
ไม่ดีแล้ว เสกเลย
ต่อต่ออายุนะอาจารย์
ไม่ต้องต่อหรอกเขาไม่ได้เป็นไรเดี๋ยวต้องเสกให้แบบธาตุมันสมดุลกัน ธาตุให้ดินน้ำลมไฟมันสมดุลกัน
จริงๆค่ะ
แล้วก็อัดพลังไปที่ตับกับหัวใจเขา
ถึงได้บอกว่าเสียเวลา
นะมะพะทะ
อีกไม่ได้ก่อนยังสงกรานต์จะถึงค่ะแต่รอรอบรอบรวมให้ครบก่อน
จะพะกะสะนะโมพุทธายะ
รอรวบรวมให้ครบเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ
นะมะพะทะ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 
ต้องรอไปก่อนนะคะ ต้องตั้งใจ
นะโมพุทธังคัง ปัญจมังมหาสมุทธังพระวันตุเตทายะ นี่คาถาหลวงพ่อปานนะ คาถาเขาเรียกว่า
ลงมา
ถ้าถ้าใช้เกี่ยวกับเราก็ใช้เม ใช้เกี่ยวกับคนอื่นใช้เต คาถาดับพิษร้อน
เปิด
เหมือนเอามหาสมุทรมาดับไงดีไหมเออ โอ้ยเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยต้องทำอะไรแล้วหายหายแล้วเนี่ย เดินเลยป๋า
ไป
โล่งหมดแล้วเนี่ยแต่อย่าลืมกินสมุนไพรนะ
ครับ
เคยเห็นเคยเห็น เคยเห็น อันเนี้ยที่เสกไปมันก็เหมือนกำลังภายในไง ใช่ไหม เสกพลังจิตเข้าตัวมันก็จะได้มีกำลังภายในแต่มันต้องกินสมุนไพรด้วยเห็นฮ่องเต้ไหมเขากินสมุนไพรไหม ใช่ไหมแต่สมุนไพรอันนั้นมันต้อง
สุดยอด
ดีกับร่างกาย
ก้มนี่ก้ม
นี่
เออ
ได้นะ
บางทีจะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไพรไง
ที่คุยกันหลายรอบ
นี่กินก็กินขมิ้น
โอเค
ขมิ้นกับไพรนี่แหละดีขมิ้นกับไพร
ก็พริกไทย
แปดสิบ
พริกไทยพริกไทยนี่ก็ดีนี่ผมกินนะ ขิงขมิ้นมะกรูดดอกเกลือพริกไทย แตงกวา
ก้มดิได้ไหม
แล้วก็ไพร
ตาม
พริกไทยนี่เป็นสูตรแม่ชีบุญเรือนเลยนะวัดอาวุธนะ
อ่า เดียวใช่ เดียว
ท่านใช้พริกพริกไทยมัน ขับถ่ายดีมันระบายระบายลมอะไรอย่างเงี้ย
จ้า
กินแค่สองอย่างยังไม่ได้กิน
โอ้ยกินให้ครบหลายๆอย่างที่ผมบอกมันอ่ะ
ค่ะ
อ่า
แต่ผมน้ำมนต์หน่อยป่ะ ดีขึ้นมาแล้วป่ะ
อืม
มีอะไรแล้ว
มันขึ้น
โล่งแล้วไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อก็
มันมัน
ลากหน้าเรียบร้อยแล้ว
ที่ออกมาเนี่ย
ก็เรียบร้อยค่ะ
ที่เราเลือดออกมาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าบอกมันเกิดจากตับโดยตรง
สองก็ก็คงต้องตั้ง
ค่ะ
ต้องลงแสนก่อนถึงจะ
มันเกี่ยวกับเส้นเลือดที่ปอดที่คอหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
ขาด
เกี่ยวหรอกตับมันไม่ดี แล้วเสกหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
นี่พรุ่งนี้ไง
ทีนี้เราก็กิน
ไม่เราเรา
ก็กินอย่างที่บอกอ่ะ
แปด
ค่ะ
กินอยู่เปล่าอ่ะ
ล้านหนึ่งก็ได้สองแสนแปด
กินกินขมิ้นกับพริกไทย
เออ
ทุกวัน
ไม่มีอะไร
กินมาตั้ง
สองแสนแล้วก็อาจจะแปดหมื่นสองแสน
สองเดือนแล้ว สองสองเดือน
กินไพลด้วยดิไพล
แปดแต่ว่าแสนหนึ่งเขาเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เออตอนตอนนี้ขาดไพล
เออไพลด้วย
ถึงแสนหนึ่งหมื่น
แต่ต้องกินน้ำเยอะนะพวกนี้อ่ะ
ค่ะ
อ่าเขา
เพราะมันจะขับถ่าย
แต่ดอกเกลือ
รองรับในสามหมื่น
พวกนี้มัน
คือเราใส่ในอาหารค่ะ
สองห้าสิบหก
ดอกเกลือใช่ดอกเกลือสมุทรสงครามสมุทรสาคร
ใส่ในอาหาร ค่ะใส่ในอาหารเลย
ดอกเกลือนี่มันดีที่สุดนะมันดีกว่าเกลือเกลือเกลือธรรมดา
ค่ะ
ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรผมดูแล้ว ไม่ต้องทำอะไรถ้าบอกไม่ต้องทำอะไรดีอยู่แล้ว จะไปทำอะไรอ่ะ
ดี
ปล่อยปลาสวดมนต์ภาวนาไปก็เท่านั้นแหละ
นะอาจารย์ให้ปล่อยปลาก็ไป
ไปยังอ่ะ
ปล่อย
ทำทันที
เออ
เรียบร้อยแล้วค่ะทำทันทีค่ะ
ดีแข็งแรงนะ
ไพลนี่ตามได้ด้วย
อยู่บางใหญ่ก็ใกล้กันนะ
ดีนะไพลโหครีมน้ำแร่
ค่ะ
เออฉันบอกไปว่าหลวงปู่เอี่ยมได้บ้างเด็ วัดสะพานสูงอ่ะ
อ๋อ
ครับ
นี่เนี่ยท่านท่านทักมา
อ๋อ เคยไปไหว้
ไปไหว้เอาเอาทองไปปิดรูปหล่อท่านนี่หลวงปู่เอี่ยมบอก
ที่ อ๋อ
ท่านบอก
อืม
อะไร
ที่โรงเรียนอยู่
มึงให้มันเอาทองแผ่นทองเปลวอะไปปิดท่าน
เตรียมน้อมนนท์อ่ะ
อืม
ไปปิดที่พุงท่านมันจะได้รวยๆเออไปลองทำดู
อืม ค่ะ เคย
เอาของพี่มาทำพร้อมกันเลย
เพราะลูกเรียนอยู่ตรงโน้นสมัยสมัยก่อน
อ๋อลูกเรียนอยู่แถวไหน
ใช่เรียนที่เตรียม
สมัยก่อน
โตยังไง
เตรียมน้อมนนจบแล้ว
เจ๊ ตอนตอนนี้จบเรียบร้อยแล้วค่ะ
จบแล้วก็ให้มันเอาเงินมาเลี้ยงดูเรา
ทำงานแล้ว ตอนนี้อยู่อังกฤษแล้ว
เขาเลี้ยงอยู่
เออดีเลย
อืม
บอก ให้เอาเงินมาเลี้ยงพ่อแม่เยอะๆเดี๋ยวลูกจะได้รวยดีไหม
ค่ะ อืม
เออ
เขาเขาดีหมดค่ะ อืม
นี่พาไปไหว้หลวงพ่อโสธรมาเนี่ย
ค่ะ
อ้อน้ำถวายสักสองขวดอ่ะ น้ำไม่พี่กินขวดหนึ่งข้างบนอ่ะ อ่ะเออ ไปไหว้หลวงพ่อโสธรมั่ง
ได้ครับ
ค่ะ
ก็จะต่ออายุให้ไง
ค่ะ
ไปทำบุญ
โอ้
ที่วัดน่ะสักร้อยหนึ่งสองร้อยได้
โอ้ ค่ะ
แข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
เก้าสิบอ่ะ
อืม
มีใครจะได้อยู่ถึงเก้าสิบบ้างอ่ะ เราคือผู้ชนะ
พี่ชายอยู่ถึงเก้าสิบหก
น้อยไง สมัยเนี้ย เด็กสมัยเนี้ยอายุเท่าไหร่แล้วนะ มันก็ไปแล้ว
อืม
เพิ่งจะไป
เก้าสิบอะบุญ
เพิ่งจะไปเมื่อ
โอ้ย
เมื่อปีที่แล้ว
เก้าสิบ
เก้าเก้าสิบนี่อยู่ในระดับ อยู่ในกลุ่มสองเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ แล้วอยู่แบบแข็งแรงด้วยนะ
ใช่อยู่แบบ
นี่อยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรง
สวดมนต์ได้ทุกวัน
ใช่
แค่เมื่อยๆนิดๆหน่อยอ่ะ
หาหรือเปล่าเนี่ย
นี่กระนี่กระดูกเขาเคลื่อน
สวดสวดมนต์ทุกวัน
จะถ้าครั้งหน้าจะหาจะหาไปเลยค่ะ
เสกให้หมดแล้ว หายแล้ว
สาธุ
จะหา
ก็เดินปลอขนาดนั้นอ่ะ
คือ
คือ
ไม่เอาไม่
ถ้ามันเคลื่อนแล้วเราไม่เสกก็เดินได้เก้าสองเก้าไง
กลับมา จะหาหรือเปล่า
พอกระดูกตรงก็เดินหลอไม่มีอะไร
จะหาเปล่า
เวลาเออเดี๋ยว เวลานั่งมันจะปวดจื้อขึ้นมา
อย่างนี้หามองมองอย่างนี้คือหา
พอ
มองมองอย่างนี้คือหา
มันปวดจี๊ดขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้อย่างนี้หา
เป็นเส้น ไม่ได้กระดูก
ถ้าถ้ากลับไป
เส้น
ถ้ากลับไอ้ถ้ากลับไอ้เยจะบอกกลับเลย
มีแล้ว หายแล้ว
ถ้าอย่างนี้ รู้ทันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ของพี่เป็นอะไร
ถ้าอย่างนี้
นั่งดูคนอื่น นั่งดูคนอื่น
ซี่โครงใช่
นั่งดูคนอื่น
นี่หันหลังมาด้วย
ไปแล้วที
เอาเท้าวางหลังด้วย
แล้วหนู
เหยียดทั้งตัว
และ
เออ
และไอ้นี่อ่ะ
ต้อง
ชื่อ
แม่แม่พาโยมมาเนี่ย หลังมันเคลื่อนหน่อยเดียวไม่มีอะไรหรอก
ปวดตรงไหน
อุ้ยมีอะไรแล้ว เดินเลย หายแล้ว ลงยัง
ชื่อ
ฮะ
ชื่อชื่อ
เออ พี่จะชื่ออะไรอ่ะ ชื่อเล่น
ชื่อปุญญวีวอสระอีวีค่ะ
เออ พี่วีง่าย เป็นไง ลงมาพี่
ค่ะ
เออ ลงยัง ลง ดีนะ เออ ดีก็แจ๋วแล้ว
กี่
ฮะ
กี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
เปอร์เซ็นต์
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ จากศูนย์ถึงร้อยอ่ะ
เกินเกินเจ็ดสิบ
อ้าว เกินเจ็ดสิบก็ดีแล้ว แล้วป๋าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
ก็เกินแปดสิบครับ
เอาก็ดีแล้ว อ่ะ โอเคแล้ว ขอบคุณนะป้านะ ขอบคุณครับแม่
อ่า
ขอบคุณค่ะโมทนาบุญค่ะ